สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ยินดีต้อนรับสู่ช่องอัมพรสว่างแดนดินครับ ตอนนี้อัมพรอยู่ตลาดมีนบุรีพี่น้อง สีหบุรานุกิจ รถไฟฟ้าสายสีชมพูครับ ด้านหน้าจะเป็น สถานีตลาดมีนบุรี มาเบิ่งบรรยากาศนำกันพี่น้อง ตลาดมีน มันเงียบๆพี่น้อง มาเบิ่งรถไฟฟ้าสายสีเหลือง สายสีชมพูพี่น้อง มาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วพี่น้องมาแล้วว้าบ ศูนย์ราชการนนทบุรี สิ้นสุดที่สถานีรามคำแหงครับพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อเช้าครับโอ้สุดยอด อันนั้นจะเป็นตลาดมีนครับพี่น้อง พาเบิ่งบรรยากาศรถไฟฟ้าสายสีชมพู พูนครับสถานี สิ้นสุดเพิ่นอยู่พูนครับ เห็นว่าครับพูน สถานี รามคำแหง หรือว่าสิ้นสุดที่มีนบุรีครับพูนครับ มันเข้าไปสถานีแล้วครับพี่น้อง จุดจอดศูนย์ซ่อมบำรุงเพิ่นอยู่พุ่น ว่างๆก็ มานั่งได้ครับเด้อ รถไฟฟ้าสายสีชมพูพี่น้อง แครายมีนบุรีตอนนี้อยู่มีนบุรีครับพี่น้อง บรรยากาศขนาดพี่น้องเลย ส่วนด้านหน้าผมเพิ่นจะออกมาจาก สถานีรามคำแหงครับ ตลาดมีนบุรี พ่อนพาพี่น้องเบิ่งไกลๆครับ จอบเบิ้งจอบเบิ้ง ประมาณ 4-5 นาทีครับพี่น้องเพิ่นก็ จะออกมาขั้นหนึ่งนี่แหละครับ โมโนเรล ยามมื้อเช้าเขาเจ้าก็มา ตลาดตะลี่หลายครับพี่น้อง ซื้อผักซื้อหญ้าซื้อกับข้าวครับพี่น้อง สะดวกสบายแม่นรถไฟฟ้าแล้วครับพี่น้อง จอบเบิ้งจอบเบิ้งพี่น้องจอบเบิ้ง น่าออกมาใช่หรอ จักนาทีว่าพี่น้องมันสิออกมา มันว่าเพิ่นสิลุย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 มันเอาเด้น่ะ ยังบ่เห็นเลยพี่น้อง ยังบ่เห็นเอากระถาเบิ่งครับ โอ้แดดก็เริ่มออกแล้วพี่น้อง จอบเบิ่งอยู่นี่ละ ตลาดมีน สีหบุรานุกิจ เมื่อนี้มา ก็ติดครับ รถไฟฟ้าสายสีชมพูพี่น้อง มาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว ป้า ผู้โดยสารเต็มลำ สายสีชมพู เข้าสถานีมีนบุรีครับ เรียบร้อยจอดรอรับผู้โดยสารที่สถานีมีนบุรีตลาดมีนครับ จบที่นี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับพี่น้องอัมพร สว่างแดนดินครับสวัสดีครับ